สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับข่าวเงาะผู้หากินหมานก็นะครับวันนี้พาพี่น้องนะครับ มาหางัวงามกับพันธุกรรมดีๆครับพี่น้องราคาจับต้องได้นะครับวันนี้พาพี่น้องนะครับ มาหางัวอยู่ที่คอกของพรชัยฟาร์มครับพี่น้องอาณาจักรวัวงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดมหาสารคาม ไม่เสียเวลาครับไปพบไปพ้อกับครูพรชัยได้เลยครับ ครูพรชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC ของจองครับผม
ครับ ครับผม
มื้อนี้เฮามีงัวมาลดแลกแจกแถมนะครับเป็น
ลดแลกแจกแถมเลย
ราคาพิเศษแม่ลูกเพื่อเกษตรกรครับผม
ครับผม
อันนี้สำหรับผู้เข้ามาชมใหม่นะครับผมเป็นใบรับประกันตัวอย่างใบรับประกัน
อันนี้คือ ใบรับประกันการซื้อการขายเนาะ
ซื้อขายรับประกัน 100%
การรายละเอียดจะมีครบถ้วนก็คืออันนี้ตัวอย่างนะครับพี่น้อง
นะครับ แม่นครับผม
ตำหนิอะไรก็จะมีระบุในนี้หมด
มีบอกหมดครับ ถ้างัวเป็นตำหนิเราบอกทุกตัว
ครับ ครับผม
อันนี้คือตัวอย่างใบเพชรที่ออกจากแบรนด์ 9D8 นะครับผม
ใบเพชรใบ F1 F2 อะไรประมาณนี้เนาะ
บางตัวได้แล้วครับ บางตัวใช้เวลา
บางตัวรอจด
ประมาณ 2 เดือน
ส่งจดอยู่ก็มี
ได้แท้แน่นอน 100%
แต่ได้แน่นอน
ครับ
สำหรับพิกัดตั้งฟาร์มอยู่ที่ไหนคุณครู
บ้านโคกสูงตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ เบอร์โทร
ครับผม
0893943258 ไอไลน์เบอร์เดียวกันนะครับและ
ครับผมชัดเจน
Facebook ครูบ้านนอกฟ้ามือบุรนครับผม
ครับผมมื้อนี้ก็ได้ว่าหลายตัวหลายครบเนาะ
นะครับฝากไว้ต้นคลิปนะครับผมสิซื้อสิขายให้ปรึกษาคนในครอบครัวกันด้วยครับ
นี่ <laughs> นี่
มันเป็นประเด็นทุกคลิปอรรถ
ด้วยความเป็นห่วง
แม่นครับแม่นครับ
<laughs> ไม่อยากให้ ครอบครัวทะเลาะกันนะพี่น้องให้เข้าใจกัน
แม่นครับ ไปเบิ้งคู่เลยครับผมนี่
เอาตัวแรกนะครับพี่น้องสำหรับผู้ใดที่มองหาราคาวัวแบบถูกๆครับพี่น้องวันนี้มีชุดแม่ลูก
แม่นครับ ประกันน้ำนมเนี่ยกำลังกินนมครับเนี่ย
ราคา หลักสามครับพี่น้อง
อันนี้แม่ลูกนะครับผม
เอาแม่เฟรมใหญ่ๆ
บอกราคาได้ครับรวดเร็วทันใจ
เอา
39,000 บาท ลูกผู้ครับ
บอกราคาเลยเนาะ แต่ว่าแม่นี่เฟรมใหญ่เลยเนาะ
แม่ครับ กินนมออกได้
เอาพี่น้อง
ไอ้
นี่ลูกปู
12 วัน
ลูกผู้ใดครับตัวนี้
ลูก68ครับเก๋68
KF68 พี่น้อง
เป็นลูกที่2แม่สูง150ประกันให้45บวกนะครับ
แม่สูงประมาณ150แต่ประกันไว้ที่
ครับ
145บวกครับ
อันนี้ไม่มีตำหนินะครับ
ไม่มีตำหนิครับพี่น้อง
เฟรมใหญ่ครับแม่ยังสดๆอยู่
ได้แม่วัวเฟรมใหญ่ๆเลยนะครับลูก K68 ได้จักมือก็
12 มือครับ
12 วัน พี่น้องนี่กินนมเก่งๆ
กินนมเองเป็นแล้วครับ
กินนมเป็นแล้วครับพี่น้องนี่พลังน้ำนมแม่สูง150 แต่ว่าเราประกันไว้ที่145บวกนะครับประกันต่ำๆไว้นะครับพี่น้อง
เลี้ยงเองเป็นแล้ว ครับ 145 นี่ครับ
39,000 บาท
39,000ครับผมไอแม่ที่มีเสื้อกินดังน้อยหนึ่งครับ
นี่เนาะ
นะครับ
ห้อยดังครับพี่น้องนี่
39,000
39,000นี่คือราคาขายเลยบ่
ไอต่อรองได้ตามความเหมาะสมตามระยะทางนะครับผ้ม
ต่อรองได้อีก โอ ตามระยะทางเนาะ
เอาไปทางเป็นจีน
ลดน้อยลดได้หน่อยได้หลายตามระยะทาง ที่จะไปส่งนะครับพี่น้องนี่39,000ครับต่อรองได้ส่งฟรี100 โลแรกครับ
ไอ้คู่นี้กับ39,000กันครับผม
อันนี้ลูกแม่ที่นี่
เป็นลูกแม่เป็นลูกของพริกแดงอายุ3 เดือนกว่า
ลูกพริกแดงอายุ 3 เดือนกว่าสวยๆ
ครับ ลูกที่2แม่กับสูงสูสีกันครับมันครับประกันใน145บวก
ลูกแม่สูงประมาณ150แต่ว่าประกันไปที่ 145ลูกสาวพริกแดงนะครับพี่น้อง
นะครับ ครับ แม่เพิ่นมีนมติงหน่อยหนึ่ง
แม่มีนมติ่ง
ครับกับตาแม่เพิ่นเนี่ยสิเป็นในคล้ายๆตางูเหลี่ยมนะครับ
ฟังไหนครับ
ทั้งสองข้างครับ
ทั้งสองหางเนาะโอ้
ถ้าบ่สังเกตบ่เห็นครับมันสิเป็นนิดนิดนิดน้อย
เป็นตาใสๆเนาะนี่เนาะพี่น้องเบื้องตา
น้อยๆครับผมนี่
ครับพี่น้องนี่ นี่ลูกสาวพริกแดง
อันนี้จุด F ครับ
โอ้ตีเอฟให้พร้อมนะครับพี่น้องนี่
นะครับไอ้ลูกเพื่อนฉีดวัคลงวัคซีนแล้วไปสกินไปเอฟเฟกต์น้อยหนึ่งมีตุ้มหนึ่งไม่หลังครับ
อ๋อก็มีผลข้างเคียงเนาะ
ครับผมน้อยหนึ่ง
แต่ว่านี่คือป้องกันนะครับพี่น้องฉีดวัคซีนรับปีให้เรียบร้อย
เรียบร้อย
ลูกสาวพริกแดง F1 แม่
3 เดือน
3 เดือน
แม่ผสมเค68ไว้กำลังจะผ่านรอบ
ว่า ซื้อ2รุ่น3 เนี่ย
รุ่น 3ครับ39,000
39,000พี่น้อง
39,000
วัว F นะพี่น้องนี่เฉพาะลูกก็
ครับลูกที่สอง
หลายบาทแล้วพี่น้องนี่ แม่กับผสมแล้ว
ผสมแล้วครับรอบผ่านรอบ
รอบพันรอบเอกสารใบหลอดมีนะครับ
รุ่น 3
39,000 ต่อรองได้อีกนิดหน่อยส่งฟรี100
ครับ ตามระยะทาง
โลครับพี่น้อง ส่งได้ทั่วไทยครับ 39,000 บาท
ครับ
วันนี้อาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าพี่น้องเพราะว่ามันจะมืดแล้ว
คู่สวยครับอันนี้
เอาคมที่3พี่น้อง
ซื้อ 2ได้3ครับ
สูงยาวเลยพี่น้องนี่
ซื้อ2ได้ 3
เอาเป็น แม่ F1 ลูก F2 ป่ะ
ครับแม่ F1 ลูก F2 ซื้อ2ได้3 แม่สดลูกสวย
แต่ว่าได้เรื่องโครงสร้างนะครับพี่น้องได้นี่
ครับหัวโล้น
แม่โล้น
แม่กระสูง 147 48นะครับประกันได้45บวก
สูงใหญ่ครับ ประกันไว้ที่145บวกแม่
ลูกนี่เป็นลูกของช็อกโกแลต
ลูกช็อกโกแลตเนาะ
4 เดือนกว่า
4 เดือนกว่า
แม่ท้อง2 เดือนกว่า
แม่ท้อง2 เดือนกว่า
ครับผมเป็นงบเปียลูก
เป็นวัวที่ให้ลูกถี่มากครับพี่น้อง
แม่สดลูกสวยซื้อ2ได้
ซื้อ2ได้
3แม่ F1 ลูก F2
3 อันนี้ลูกอะไรก็
ลูกช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตในท้องลูกใครครับ
68 K68
K68 2 เดือนอันนี้คือมีคลิปวิดีโอการตรวจนะครับพี่น้อง
ครับผม ประกันท้อง
คือเราประกันท้อง 1,000,000%นะครับ
ประกันท้องครับ นะครับ
แม่สูงเบียดไป
สดๆประกันให้
150แต่ว่าประกันที่ 145ได้แม่คุ้งสั่งยังไงครับ
ครับ คุณนี่เปิดไป
ครบนี่
75,000 บาท
75,000 บาทอันนี้คือซื้อ2ได้3นะครับพี่น้องนี่
ครับ 3ตัวหาร3
3 ตัว ถูกตัว 25,000 <laughs> อันนี้คือราคาก่อนต่อครับพี่น้องนี่สวยๆเลย
ต่อรองได้ตามระยะทาง
นี่ครับพี่น้อง งวด
สวยงาม
ตะเกาตัวนี้ก็หลักแสนนะครับพี่น้องตัวนี้ใหญ่เง่า
ถึง ตัวละ 30,000 กว่าบาทครับ
ครับ 75,000 บาทครับตัวคมที่3นะครับพี่น้องนี่
อันนี้ เมท้อง
เอาเข้าซุ้มแม่ทองเนาะ
เมท้องครับผมตัวเดียวคอเลาะ
ตัวเหลือตัวเดียวพอรอ
F1 ตัวเพื่อนเนี่ยเป็นลูกของ SK 520ท้องกับเคฟไอ้31ได้5 เดือนกว่า
SK 520ท้องกับ KF 31ได้5 เดือนกว่าเอาพี่น้อง
เป็นลูกที่สองนะครับผม
สีดีครับสีแบบนี้กำลังคนกำลังนิยมครับพี่น้อง
ความสูงประมาณ145บวกลบนิดหน่อย
ความสูงประมาณ145บวกลบ
ครับหนังหนา
ค่านี้140เนาะ
ครับผมค่า 140
ค่านี้สูง 140นะครับแต่ว่าประกันไปที่ 140บวกลบครับ
ครับ 40 บวก
เป็นแม่ท้อง2กับ KF 31 5 เดือนกว่า
ท้องที่ 2สีดีเลยครับผมประกันสีเลยครับ 5 เดือนถึง6 เดือนครับ
สีคล้ายๆเม็ดมะขาม
ไอ้แยกลูกตัวแรกตัวผูมันก็เลยสีผอมหน่อยหน่อย
แล้วก็ อ๋อลูกแรกผูกเนาะ
พอแยกออก
พี่น้องไปรุ่น
หนังหนา
ได้ตัวแม่มาได้สุดคุ้มแล้วครับ
คุ้มครับ
ตัวนี้ท้อง2 5 เดือนกว่าครับเคเปิดไว้ที่
ลดราคา 43,500 บาท
43,000 บาทครับพี่น้องแม่อ่างใหญ่ๆนี่
ครับ
ราคานี้ต่อรองได้นะพี่น้องใครชอบวัว
ครับ 43,500
เป็น F1 พร้อมบ่ตัวนี้เป็น F1 พร้อมถ้าลูกสาวออกมาเป็นลูกตัวเมียก็จด
F1 ครับผมรอใบ อันนี้ไม่มีตำหนินะครับประกันตำหนิเลย
F2 ได้ครับไม่มีตำหนิครับตัวนี้
ครับนมกับบอติ้งครับ
รายละเอียดตัวไหนไม่ชัดเจนพี่น้องวิดีโอคอลคุยได้นะครับพี่น้องนี่โคนหางใหญ่ๆครับเป็นวัว
คุยได้ครับ
F1 นะครับนมสีไม่มีติ่งแข้งขาดี
อันนี้สีดีครับ
สวยๆเลยครับ
อันนี้ตัวนี้สีดีก็มู
สีเข้มเนาะ
สีเข้มครับเข้มก็มู
สีเข้มครับพี่น้องนี่
สีเข้ม
43,000 บาทครับพี่น้องของ5
ครับ
เดือนกว่า ตัวต่อไป
อันนี้ F2 Fantasy
เข้าสู้ป้าพี่น้องเบิ่งแข้งขาครับ
17 เดือน ความสูงเบียด145ครับ
ความสูงเบียดไป 145แต่ประกันเรื่องแข้งขาเนาะใหญ่มากครับพี่น้อง
ครับประกันได้40บวก อันนี้เป็นลูกของอเมริกา 779
ตัวนี้ลูกของอเมริกา 779 ครับ
F2 นะครับผมพร้อมใบ อันนี้ใบมาแล้วพร้อมใบเลยครับเนี่ย
อ๋อตัวนี้มีใบเลย
ครับไอ้ตัวนี้นี่มีนมติงทอมกระโพดนะครับ
ตัวนี้มีนมติง
สองอันน้อย
อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
17 เดือน
17 เดือนอ๋อใกล้สิผสม
ไอ้ เลี้ยงไว้อีกประมาณ3 เดือนกับผสมเลยครับ
โอ้อีกวัน3 เดือนกับผสมเลยพี่น้องนี่เอาไปทับเลยมักพอตัวใดใส่เอา
นี่ครับผม F2 พร้อมใบ
ลูกออกมาเป็น F3 พี่น้องพัฒนาให้เป็นเลือดร้อยเร็วใช้เวลาล่นระยะเวลาได้หลายปีเลยครับพี่น้องนี่
F3 นะครับผมเนี่ย นี่ครับแฟนตาซี
นี่ลายแฟนซีพี่น้อง
ราคา 45,000 บาท
45,000กับวัว
ครับผม
F2 นะครับลูกของ
อเมริกา 779
อเมริกา 79 17 เดือนเด้
17 เดือนครับผม
17 เดือนพี่น้อง หนาใหญ่นะครับพี่น้องสูงประมาณ
45 บวกลบ
145 บวกลบครับ
ครับผม
นี่สวยครับพี่น้องแข้งขาใหญ่นะครับ
นี่ครับ
กับราคา 45,000 นะครับพี่น้อง
ตะกี้ 7-8 หมื่นครับ
ตะกี้ 7-8 หมื่น F2 นะครับราคานี่หายากนะครับ
F2 อันนี้พร้อมใบนะครับ พร้อมใบมาแล้ว
แล้วก็สีสวยครับ มีใบให้นะครับพี่น้อง
สีแฟนซี
F2 สวยๆเลย
นะครับ
45,000
อันนี้แฟนตาซีน้อย
แฟนตาซีน้อย
แฟนตาซีน้อย
ตัวนี้ F2 ป่ะ
F1 ครับผม
ตัวนี้ F1 อันนี้ลูกไผ่ครับ
อันนี้ใบไกลมากแล้วครับ ลูกของเคอรี่
เคอรี่เนาะ
ครับ ความสูงมา135 บวก
135 บวกครับตัวนี้แข้งขากระดูกใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
นี่หนังหนา อันนี้ประมาณ10 เดือนนะครับ
ตัวนี้10 เดือน
10 เดือน
พี่น้องนี่
หนาใหญ่ไว้ครับ
ลูกเคอรี่10 เดือนสูงประมาณ 135
เคอรี่10 เดือน 35 ครับ 35 บวกเลยครับผม
35 บวก
นะครับ อันนี้เนื้อนางลายครับนี่
นี่ตัวนี้หนาตันเลยครับพี่น้องนี่
ครับ เนื้อนางลาย ราคาพิเศษ 39,000 บาท 39,000 ครับ
39,000 บาทพี่น้อง
นี่ครับ
F1 ตัวใหญ่ๆว่าล่ะมึงขาพี่น้องดูสังเกตว่ากล้ามเนื้อครับกล้ามเนื้อแล้วก็แข้งขาใหญ่
ง่ายครับผมอ่ะยืนเองครับ นี่ คันไพ่ชอบแฟนซียกสองตัวนี้ราคาพิเศษนะครับ
ตัวนี้ 45,000 ตัวนี้
อันนี้ 39,000 นี่ครับซึ่งงัวคอกเดียวกัน
39,000 พี่น้อง พี่น้องสองตัวไม่ถึงแสนครับพี่น้อง 30,000 กับ
งามครับ
45,000 ครับนี่สวยๆ
เพราะว่าไอ้ตัวใหญ่ไก่ผสม
39,000 บาทครับเคอรี่10
ครับ
เดือน
10 เดือน
ใหญ่ๆครับทุกตัวต่อรองได้นะครับพี่น้องแล้วก็ส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกครับส่งได้ทั่วไทยนะครับพี่น้อง
ของถือจัดโปร
เอาของถือครับพี่น้องมาที่นี่
ตะกี้เปิด 49,000วันนี้เอา
ตัวนี้
39,000ครับลดให้10,000
สถานะคือหยัง
12 เดือน
วัวสาว
ครับ12 เดือน
12 เดือนลูกผู้ใด
สูง ลูกของไอ้เค68
KF68 F1
ความสูงเบียด140ประกันให้135บวก
ความสูง140ประกันที่135บวกครับ
โครงสร้างง่ายครับผม
เป็นแดงโบดเลยเนาะ
แดงงามโครงสร้างสูง
พี่น้องนี่วัว F แข้งขาใหญ่ยาวครับหนังย่นๆสูงประมาณ140แต่ว่าประกันไปที่135บวกนะครับ
ยืนเองนะครับผมเนี่ยแข้งขาใหญ่
นี่สวยๆครับ
กินหญ้าเก่งครับ
F1 เนาะ
F1
ลูกของ
อเมริกไอ้ลูกของ K68
K68 เนาะ
นะครับ
จักเดือนครับผู้
ปีหนึ่งครับผม
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งครับ
จากปกติเปิดราคาไปที่ 49,000
ที่เปิด 49,000เนี่ยเอา39,000พอครับ
วันนี้จัด 39,000ครับพี่น้อง
นี่ครับสีแดงดีครับแดงปอดครับผมแดงงาม
ว่า F1 ครับพี่น้องนี่ แดงบูดครับทำเขาให้เรียบร้อยครับ
นี่ครับโครงสร้างใหญ่อันนี้โครงสร้างดีครับ
เดี๋ยวกระดูกใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ แข้งขาใหญ่ยาวดีครับพี่น้อง
เอาไปพัฒนา
39,000 บาทพี่น้องต่อได้อีกวะนี่
นะครับ ต่อได้ตามระยะทาง
ต่อได้ตามระยะทางครับพี่น้องพอได้คุยกันผู้สาวยังต่อได้หลายครับพี่น้องทุกตัว
เยอะเลย
<laughs> เยอะเลย
<laughs>
ส่งฟรีทุกตัวนะครับส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกครับส่งได้ทั่วไทยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวตัวต่อไปหาสาวน้อยครับหนังหนาๆย่นๆแบบนี้เลยพี่น้องวันนี้มี2ตัวเนาะสาวน้อยครับพี่น้อง
สองพี่น้องนาง
สองพี่น้องครับตัวนี้
ลูก KF68 ทั้งสองนะครับ
ลูก KF68 ทั้งสองเลยพอเดียวกันเลยครับพี่น้อง
นะครับ อายุประมาณ6 เดือน
เป็นหมู่กันนะครับสองตัวนี้
นะครับ
อายุประมาณ6 เดือน
ยกคอกเดียวกันไปน้ำกันครับยกก็ได้แยกก็ได้ครับผม
ยกก็ได้แยกก็ได้พี่น้อง
ความสูงประมาณ120นะครับ
ใครกำลังมองหาสีนี้ครับ
ครับประมาณ120บวกลบ
ตัวนี้จาก ราคา
เอาตัวละ 23,000 บาท
23,000 บาท
นะครับ
แต่ก่อนโคมนี้ตัวนี้เปิดรี่หลัก3 เนาะ
29,000 29,000 33,000ก็มี
33,000 ครับพี่น้อง
อันนี้ลดราคาพิเศษครับ
วันนี้เหลือ
23,000 บาท
23,000 บาทครับพี่น้อง
<laughs>
ฟังไม่ผิดนะครับพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ร้อนเงิน
ลูก68ทั้งสองนะครับ
ลูก K68 ครับ
วัวดีไม่มีตำหนิ
เอกสาร
ตาม
ขายถูกพวกแบนไว้มิตรมีนะครับพี่น้อง
ใบเพชรตามใบเขียงมัน1 เดือนก็ได้นะครับเนี่ย
ตัวละ 23,000 บาท
3,000 บาท
ใบ F ครับพี่น้องมี F F1 นะครับมีใบนะครับพี่น้องนี่ตัวหนึ่งอันนี้ก็ K68
ครับผมสวยทั้งสอง
23,000 บาทครับทำเขาให้เรียบร้อยครับสวยๆพี่น้องใครโทรก่อนได้ก่อนนะพี่น้องนี่
นะครับ ยกคู่ราคาพิเศษนะครับ
ยกคู่ราคาพิเศษอีก
นี่ครับ
เอาพี่น้องตัวละ 23,000 บาทครับสวยๆเลย นี่น้องกะปิครับนี่สวยๆเลย 23,000 บาทครับต่อรองได้นะครับพี่น้อง
23,000ครับ
ตัวต่อไป
F2 3 ตัว
มี F2 3 ตัว
F2
นี่สวยๆเลยครับกับ
อันนี้ลูก31ครับ
อันนี้ลูก KF31 เดี๋ยวเสียบออกแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง
ลูกที่
พี่น้องอันนี้ลูกผู้ใดครับผู้
KF31 ครับ
KF31 โอ้แข้งขาใหญ่เนาะ
ไอ้9 เดือนครับผม
เป็นวัวสาว F2 9 เดือน
ความสูงนี่ 135บวกนะครับ
สูง135 บวก
มันจะได้ประมาณ38 39อยู่นะครับ
ดังหนาพี่น้อง
ยืนเองนะครับผมเนี่ยยืนเอง
ใครกำลังมองหาโครงสร้างใหญ่ๆแบบนี้นะครับ F2 ลูก
บอกราคาเลยครับ
KF68 เปิดราคาที่
บอกราคาเลยครับ 49,000 บาท
49,000 บาทครับ
นะครับ
พี่น้องกับวัว F2 9 เดือน
9 เดือน
รับประกันความหนาครับ <laughs> แข้งขาใหญ่
ครับ อันนี้นี่กระดูกใหญ่ครับ
นี่พี่น้องพาดโคตรหางครับเป็นคอเป็นคอเลย
แม่เพิ่นสูง แม่เพิ่นสูง160นะครับ
แม่เกิดจากแม่สูง160นะครับตัวนี้
ครับแม่เพิ่นลูกกระโทบักใหญ่
แค่9 เดือนเนาะตัวนี้เนาะ
9 เดือนครับผม
สูงเท่าไหร่ตัวนี้
ประกันให้135บวก
ประกันไปที่135 บวก
เพิ่นสูง 138 39นะครับไปวัดได้
49,000 บาทตัวจริงสีหนาเข้มสีแดงเข้มนะครับแต่ว่าตอนนี้มืดแล้วครับพี่น้องนี่ครับ
ครับ
49,000 บาท
ใหญ่ครับประกันความใหญ่
ประกันความใหญ่ความหนาแข้งขาใหญ่
กันความพึงพอใจ
เล็บสวยนะครับพี่น้องนี่
นี่
นี่
ยืนเองครับผม
ตัวละ 49,000 นะครับพี่น้องนี่
ไทยมุมกว้างยืนเองนะครับเนี่ยว่าได้จัดท่าได้ครับเนี่ย
บริจัดทาครับพี่น้องน
ยืนเองได้เลี่ย
สวยๆเลย
ยืนเองนางงาม
ลูก K68 เนาะ
31ครับ
31ตัวนี้ 31ตัวต่อไป
31 อันนี้68
อ่านมาที่ K68 เพิ่มสีเข้ามาอีก
ประมาณ 7-8 เดือน
โอ้ว่ามันงัวผูครับตัวนี้ <laughs> เนื้อหนังยนต์ดีเนาะตัวนี้เนาะตัวนั้นบักพร้าวพี่น้องสีก็ได้นะครับตัวนี้
อันนี้จะได้เรื่องเนื้อหนังครับนี่หนังลาย หนังลายครับ หนังลายชีดงามครับ
อายุเท่าไหร่ก็
7-8 เดือนครับ
อ๋ออายุหน่อยก็ตุกเมื่อกี้เนาะ
อันนี้ความสูง130บวก
ความสูง130บวก
F2
F2
อันนี้ไอจะมีรอยเอฟเฟกจาก lumpy skin จากวัคซีนนะครับน้อยหนึ่งครับแต่ว่าหายแล้วครับผมตะกี้ชัดก็นี่
ลำปีเนาะจากวัคซีนเป็นจุดๆครับ หายเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่
นี่เริ่มหายแล้วครับ อีกประมาณ 1 สัปดาห์จะไม่เห็นเลย
F2 ตัวนี้เปิดไปที่
49,000ครับ
49,000นะครับมี
นี่งามครับ
2 ตัวแล้วครับนี่ KF
68
68 7-8 เดือนนะครับเป็นสาวน้อย
นี่ครับ
F2 สวยๆเลยครับ
F2
49,000 บาทครับพี่น้อง
49,000 F2 ครับ
ราคาต่อรองได้ทุกตัวนะครับ
ยกได้ราคาพิเศษไปที่เดียวกัน
นี่ ครับสวยๆเลย ทำเขาให้เรียบร้อยครับสวยๆ 49,000 บาทครับพี่น้องนี่
F2 ครับอันนี้สายแม่เพื่อนนี่เป็นสาย CY
ตัวนี้ครับ
ครับ
แม่มันเป็นซีไว้เนาะ
ครับผมก็เลยออกมาย่น
ครับพี่น้องนี่สวยๆเลย ตัวต่อไป
อันนี้ก็ KF68
อันนี้ K68
อายุ หน่อยคุณมูนะครับประมาณ5-6 เดือน
แต่ว่าโบดจัดเลยตอนนี้เนาะ
อันนี้สีดีก็มูครับ
สีจะเข้มครับพี่น้องสีเข้มโบดจัด
เป็นงัวสมุด
อายุน้อยกว่าเพื่อนคือน่าจะ
ครับ
6-7 เดือนเนาะ
อัน6 เดือนครับมัน6 เดือนจะเข้า6
6 เดือนเนาะ
เดือนนี่แหละครับ
นี่เอกสารใบหลอดมีนะครับพี่น้องดู
ไอความสูงประมาณ120นะครับ
โคนหางครับนี่ ความสูงประมาณ120นะครับ
ตัน
K68 6 เดือน
68ครับ
F2
F2
สีสวยมากครับตัวนี้
ไอแม่เพื่อนนี่เป็นสายของไอ SK นะครับ
SK 520เนาะ
นะครับเพื่อ
พี่น้องนี่
ว่าเอาไปทับสายกันนะครับ
F2 สวยๆ ครับ ตัวนี้เปิดไปที่
49,000กันครับผม
49,000 บาท <laughs> พี่น้อง
อันนี้ตันครับงาม
สี ดีสุดยอดเลยตัวนี้เนาะ
สีดีครับประกันกินหญ้าทุกตัวนะครับก็ทุกตัวกินหญ้าเก่งทุกตัวครับ
ประกันกินยาทุกตัว <laughs> คือเลี้ยงแบบธรรมชาติครับพี่น้องนี่
กินหญ้าเก่งทุกตัว
ตัวนี้นะครับ 49,000 บาท
ครับ
แต่ถ้าพี่น้องงบปลายก็เอาแม่ลูกถูกๆไปเลย
39,000ครับ
39,000 39,000แม่ลูกแม่ครับพี่น้องถูกๆนี่เบิดไปครับผู้
นี่ครับ หมดแล้วครับผม
เอาเบิดเลยดิ
หมดแล้วครับผม
<laughs> เพื่อนเลยครับพี่น้องแต่ตัวไหนบ่ชัดเจนยังไงพี่น้องก็สามารถวิดีโอคอลนะครับดูรายละเอียดได้เพิ่มเติมนะครับสอบถามคุณครูได้
<laughs> เพิ่มเติมได้เลย
คุณครูฝากท้ายคลิปหน่อยครับฝากเบอร์ก็ได้ครับ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0893943258 นะครับซื้อว่าจากเขานะครับมีรับประกัน 100% นะครับประกันเคลม
ครับผมเชื่อถือได้ครับฟาร์มนี้ครับพี่น้อง
ประกันชั้นหนึ่งครับผมขันบ่มั่นใจโทรถามเจ้าของช่องเบิ่งก็ได้ครับ
ครับผม ได้ครับผม
<laughs>
<laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคๆมันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ